ไม่ค่อยเหนื่อยมันร้อนเฉยแต่ฮับกาแฟคาโูชิโน่หวานน้อยอร่อยมากอเมริกาโน่อเมริกาโน่หวานน้อยอร่อยมากแกงน, <laughs> นี่อันนี้ตื่นเ,นเลยูมมาก